หน้ามึงก็ไม่ได้ดีนะอย่าเรื่องมากนะเลย มีอะไรเอาเอาไปเถอะ ทำยังก็เลือกได้ เลือกไม่ได้ด้วยซ้ำไม่ดูสารลูกตัวเองเลยเลือกจังเลยเอาเอาไปเถอะทดแทนไปก่อนอย่างน้อยมันจะฮีลใจเยียวยาจิตใจมึงได้ชั่วขณะหนึ่ง ใครมาจีบก็เอาไปก่อนหมาแมวก็เอาไปเถอะ กระทุ้งกระทุ้งก็ไปจบ ไปเยอะอะไรนักหนา เวลามีใครเดินเข้ามาในชีวิตมึงไม่ต้องคิดเยอะมึงยืนดูมันคบไปก่อนแต่มึงอย่าไปพึ่งพีกายพีขาพีแขนให้มันอย่าไปอ้าขารับอย่าพึ่งใจเย็นๆรอ แต่มึงเปิดใจคุยกับมันเลย คุยไปก่อนคุยกันดูกัน มึงลงใจกันมีความสุขเขาทำให้มึงมีความสุขได้เขาทำให้มึงพ้นจากความทุกข์ได้ ค่อยว่ากัน แหม กูไม่อยากใช้คำเราก็เปิดใจอ่ะพวกมึงพร้อมจะเปิดอย่างอื่นกันตลอดเวลาแต่จริต ยังไม่พร้อมเปิดใจ แหมแต่กูเห็นอ้าขารอละเปิดขารอละ ไม่พร้อมเปิดใจแบบใด โอ้ยสันขวาน